สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูโซนหมู่บ้านโบราณนะคะ อยู่ตรงนครพนมเรานี่นะคะ ตรงริมโขงนะคะ ใครเดินมาก็มาชมดูได้นะคะ บรรยากาศเงียบสงบอะค่ะสำหรับพักผ่อนอะไรเงี้ยค่ะ ตรงนั้นจะเป็นริมโขง ตรงฝั่งนั้นก็จะเป็น ลาว ให้ดู ช่วงนี้ก็ประมาณบ่ายโมงกว่า เดี๋ยวจะพาเดินดู เรื่อยๆนะคะ เดินเลาะดูริมโขง เรือนโบราณนะคะสำหรับ พักผ่อนหย่อนใจนะคะของชาวจังหวัดนครพนม อันนี้ก็จะเป็นพวกเมนูอาหารเช้านะคะ สวยงามมากค่ะบรรยากาศ ซุ้มนี้ก็จะเป็นของ ฮักนธาตุพนมนะคะ สำหรับนั่งเล่น ดูบรรยากาศค่ะ ดูบรรยากาศสวยๆ บรรยากาศดีมากเลย รถไม่พลุกพล่าน แถวนี้เขาก็จะเรียกแบบว่าพวกเฮือนไทญ้ออะไรประมาณเนี้ยค่ะ สวยมากนะคะ สวยงามมาก ค่ะ เงียบสงบนะคะ จังหวัดนครพนม ใครอยากมาเที่ยวมาเที่ยวได้นะคะ มีสถานที่เที่ยวเยอะค่ะ ส่วนใหญ่บรรยากาศจะดีมาก ผู้คนชอบมาอยู่เพราะว่ามันเมืองไม่วุ่นวายดีอะค่ะ สงบปลอดโปร่ง นี่ก็จะเป็นเฮือนไทญ้อนะคะ นี่จะให้ดู เหมาะสำหรับคนมาพักผ่อนจริงๆค่ะ แบบว่าคลายเครียดอะไรเงี้ย ทำงานมาเหนื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเดินไปดูริมโขงนิดนึงนะคะ ริมโขงสองฝั่งไทยลาวนะคะ ช่วงนี้เงียบมากค่ะตอนกลางวัน เดี๋ยววันไหนว่างๆจะพามาดูตอนแบบเย็นๆนิดนึงอะไรเงี้ย